สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนค่ะ วันนี้ฟ้ามีห้องสวยๆมาฝากเช่นเคยค่ะ วันนี้นำ1ห้องนอน 1 ห้องน้ำของคอนโดเอพิโซดพหลโยธินสะพานใหม่ มาฝากทุกท่านกันค่ะ ห้องขนาดประมาณพื้นที่ 29 ตารางเมตรค่ะ ฟ้าพาชมห้องเลยนะคะ ภายในห้องมีอะไรให้บ้างนะคะ เริ่มต้นจากพื้นที่ตรงนี้กันก่อนเลยค่ะ พื้นที่นั่งเล่นเปิดประตูเข้ามาเราจะพบกับพื้นที่นั่งเล่นขนาดใหญ่ค่ะ ทีวีมีให้เรียบร้อยชั้นวางทีวีค่ะ แล้วก็มีแอร์ค่ะ ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นในส่วนของโซฟาค่ะ แล้วก็มีชุดโต๊ะรับประทานอาหารให้ตรงนี้ด้วยนะคะ ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของห้องนอนค่ะ จะมีในส่วนของประตูบานสไลด์นะคะ กระจกเลื่อนเปิดปิดได้เวลาเรานอนค่ะ บริเวณห้องนอนคือกว้างมากค่ะทุกคน บรรยากาศดีค่ะ มีผ้าม่านสวยๆให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีแอร์ให้ด้วยนะคะ 1 ตัวค่ะ เตียงขนาด 5 ฟุตพร้อมที่นอนค่ะ และมีผ้าม่านตรงนี้ให้ด้วยนะคะ ตู้เสื้อผ้าอยู่ตรงนี้นะคะ ตู้เสื้อผ้าพร้อมกระจกแต่งตัวอยู่มุมนี้เลยค่ะ ตรงนี้สามารถเดินทะลุห้องน้ำได้นะคะ ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของพื้นที่ครัวค่ะ จะได้ในส่วนของครัวแยกนะคะ มีในส่วนของตู้เย็นให้เรียบร้อยค่ะ แล้วก็เคาน์เตอร์นะคะ ขนาดใหญ่แบบนี้เลย มีเครื่องซักผ้าให้เรียบร้อยค่ะ เตาไฟฟ้าค่ะ แล้วก็ในส่วนของไมโครเวฟค่ะ ชั้นวางต่างๆ เก็บเครื่องครัวได้เยอะค่ะ ระเบียงค่ะ บรรยากาศดีค่ะ แล้วก็ถัดมานะคะ เป็นในส่วนของห้องน้ำค่ะ ฟ้าพาชมห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำอยู่ตรงนี้ค่ะ ห้องน้ำขนาดใหญ่ค่ะ มีในส่วนของเครื่องทำน้ำอุ่นให้เรียบร้อยค่ะ ฉากกั้นกันน้ำกระเด็นนะคะ แล้วก็นะคะ โถสุขภัณฑ์อ่างล้างหน้าค่ะ กระจกค่ะ ฝากไปด้วยนะคะสำหรับท่านใดที่กำลังมองหาห้องเช่า พัก 1-2 ท่านขนาดพื้นที่ใช้สอยประมาณ 29 ตารางเมตรค่ะ 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำกว้างๆใหญ่ๆแบบนี้ ห้องแบ่งสัดส่วนดีๆแบบนี้นะคะ รับรองว่าให้เช่าในราคาพิเศษ แน่นอนท่านใดที่สนใจเช่ารีบทักเข้ามาสอบถามด่วนเลยนะคะคอนโดเอพิโซดพหลโยธินสะพานใหม่คอนโดอยู่ติดถนนเทพรักษ์ค่ะ อยู่ใกล้ห้างบิ๊กซีสะพานใหม่ใกล้ BTS สถานีสายหยุดเส้นสีเขียวอ่อน ส่วนต่อขยายหมอชิตสะพานใหม่คูคตใกล้โรงพยาบาล CGS ไม่ไกลจากตลาดสดยิ่งเจริญ โรงพยาบาลภูมิพล วงเวียนบางเขน วัดพระศรี ม.เกษตร ม.ศรีปทุม ม.ราชภัฏพระนครมากนักนะคะท่านใดที่สนใจเช่าห้อง รีบทักเข้ามาสอบถามด่วนเลยนะคะ ฝากกดติดตามไปด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปใหม่ๆของฟ้าค่ะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ